เดี๋ยวอย่าไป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  ไปเลยไปเลย
หนึ่งนะครับ
ไปเบิ่งพาเลยเป็นย่างไปใส่เป็นย่างไปใส่
เอามาลงตรงนี้
เอาสารให้แน่สารมาให้แน่ จับจับ จับไป แม่น่ะเดี๋ยว
ย่าเห็น
มันบ่นั่งดอกไงโตต้องเอาสาร
105เนาะ 105 105 บอกมาแล้ว
มือบนรถมาถูกทางเลยค่ะ 105 510 ค่ะ
สาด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 
โอ้ยสิยกกันไหวบ่
เอายกไว้บ่ยกไว้
ขอเนี้ยพัดแม่คุณนายไม่ได้เข็มมาผ่ามาเอาผ่ามาพัดเอาผ่ามาผ่าแล้ว
โอ้ ฟาดหลัง
เปิดพัดลมให้แม่
เพิ่นชูนิ้วมานำทางบ่ครับ
อะไรครับ
เพิ่นชูนิ้วมานำทางบ่ครับ
แม่นแม่นครับ ผมก็ ขี่รถตามหลังก็เห็นครับ105
เห็นมันเฮ็ดชูนิ้วหนึ่งแล้วก็เลข5แล้วก็เลข0นะครับ
ครับครับนี่นะครับไอ้คนรถไปโค้งมันบอกผมรถมามัน105นี่นี่นี่
โอ้นั่นบ่ครับ
ผมมาครับผม
ตลอด
ว่าครับ
เพิ่นยกมือมาตลอด
เพิ่นยก 5 นิ้วแล้วก็ยก1 นิ้วแล้วก็กำกับปัน กำมือแล้วเพิ่นก็ยก
ครับ
ยกหนึ่งยกหายกศูนย์นะครับ
ตลอดเพิ่นว่าเพิ่นดีใจหลาย
เพิ่นว่าจังไดครับแม่
เพิ่นดีใจหลายเพิ่น
เพิ่นดีใจหลาย
ดีใจหลายแม่ก็ขึ้นรถมาครับเพิ่นแม่นบ่
ขึ้นรถมานำเพิ่น
เพิ่นว่าไหนครับแม่
เพิ่นว่าดีใจหลาย
โอ้ดีใจหลาย ครับ
บอกดับเลยบอกดับเลย
เอาน้ำมาใส่
ดับ
เสร็จแล้วค่ะเอาไหนล่ะพ่อครู ไหน
อะไร
เอาท่านลงแล้วบอก
ยังมาแล้วครับกำลังเตรียม
แม่ครูงงขอโทษแม่ครูงงนะคะแม่ครูเบลอขอโทษ
ครับ
แม่ครูมาเมื่อสักครู่รู้สึกตัวไหมครับ
แม่ครูมาเมื่อสักครู่
ครับที่อยู่บนรถ
มันเบลอค่ะ
เบลอไปเลย
ใช่
มืออะไรไม่รู้เลย
ไม่
นะครับ
หนูยืนอยู่เฉย
เขาก็ได้ไปอัญเชิญเอา แม่ตะเคียนเข้ามาถึงสถานที่ บริเวณของเขานะครับ ฉะนั้นก็ ตอนเอาขึ้นก็คือแม่โคกนะครับตอนลงก็ให้พี่น้องซอยกัน พี่น้องซอยกันนะครับเด้อเพราะว่ารถเพิ่นที่ได้เอาไปที่ หน้างานเพิ่นโทรมาหลายเที่ยแล้ว
ความสุขอะค่ะ
นะครับรถเพิ่นเลยเพิ่นเอาไปใช้ในหน้างาน
ท่านก็คงจะมาให้โชคอยู่หรอกเพราะว่าปู่เปิดเนาะ
ให้ซอยกันนะครับซอยกัน หลายๆคนหลายๆกำลัง
ท่านให้โชค
นะครับเนาะ
ท่านให้อะไร
ให้ผมเห็นเป็นอย่างนี้
แม่ครูจะ
หลายๆคนก็ซอยกัน
1015
015หรือว่า150นี่นะครับ
นะครับเพราะว่า รถเพิ่นก็ ใส่งานด้วยกัน
ล่าง
ท่านย้ำล่าง ไม่รู้เลยมันได้ยินแต่ว่า
นะครับเพิ่นก็ได้
มันเบลอใช่ไหมมันเบลอเบลอเลย
มาถึงสถานที่ บริเวณ วัดของเรานะครับเนาะ พี่น้องก็ ให้ซอยๆกันเพิ่นสิทำพิธีอะไรก็ค่อยว่ากันไหมนะครับ
ท่านให้กล้วยมาหวีหนึ่งไม่ใช่บอก
ครับ
กล้วยหนึ่งหวี
หวีหนึ่ง
ครับ
พี่น้องซอยกันที่นี่ก็ขอให้โชค
15ลูก
นะครับ
ครับ
แล้วได้15
ทำได้15
ก็ตัวเดิมนะครับนะ
ตัวเดิม
รถตกละน้ำมนต์ ให้ เพิ่นได้ขึ้นมา เห็นพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็
แต่แม่ครูเมื่อคืนนี้แม่ครูฝัน
สิซอย
ฝันว่าย่าท่านไปหา
ด้วยโชคด้วยลาภ
ปู่คงจะเป็นปู่ภูมิปู่
นะครับ
ปู่ที่อยู่ตรงปู่ตาที่แม่ครูไปนะคะ ท่านรู้สึกว่าท่านไปกราบแล้วท่านก็ท่านนั่งแล้วแม่ครูยืนมองอยู่แม่ครูก็เลยว่าแม่ครูจะมารับเอานะในความฝันน่ะแต่ท่านก็ไม่ได้พูดกับแม่ครูหรอกค่ะแต่ว่าท่านน่ะ ท่านนั่งอยู่กับ ผู้ชายคนนึงอ่ะ ซึ่งตัวขาวๆเล็กๆแต่ว่าเป็นผู้ชายที่อายุมากแล้วแหละ แล้วคราวนี้ท่านก็มาลาเหมือนท่านจะบอกว่าแล้วปู่ท่านก็เลยบอกว่าให้นะให้ไปอยู่แล้วก็ให้ท่านพูดแบบนี้ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ใส่ชุดดำผ้าถุงสีดำเสื้อแขนยาวสีดำแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนมีเหมือนโบราณนะคะแล้วก็ มีเพชรมีทองคำอ่ะใส่ทองเต็มตัวใช่ค่ะแต่มันก็เป็นสร้อยเป็นแหวนเต็มตัวไปหมดผู้หญิงคนนั้นอ่ะ แล้วท่านก็มากราบ ท่านบอกว่าท่านไม่อยากพูดท่านมีแต่บอกกับแม่ครูว่าไม่อยากพูดไม่อยากพูด ท่านไม่พูดอ่ะ ในตรงนั้นอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าท่านมาท่านพูดหรือเปล่าแม่ครูก็ไม่รู้แต่ท่านเป็นคนไม่พูด
แต่คนที่มาฝั่งนั้นเขาบอกว่า190
ไม่รู้ แม่ครูไม่รู้จริงๆนะคะแต่ว่าแม่ครูก็มั่นใจว่าท่านให้อะไรนะลูกเมื่อกี้
150
105
แล้วก็ 150
อาจจะข้างบน 142ข้างล่าง 1 10 50 15อย่างนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
เพราะว่ามันก็ได้แค่นี้จริงๆนะแม่ครูไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแม่ครูก็เอาเลขธูปวันนั้นก็ได้142เนาะ
ครับ
แม่ครูก็ยังมั่นใจกับเลข142ตัวเองอยู่นะ แต่ว่าภูมิท่านว่าย่าท่านให้อะไรก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถาม
หลังจากเอาแม่ตะเคียนมาทำอะไรพิธีอะไรอีกครับแม่ครู
ว่าท่าน อะไรนะคะ
เอาแม่ตะเคียนมาทำอะไรอีกพิธีอะไรอีกไหมครับตอนนี้
ไม่แล้วค่ะก็ผูกข้อไม้ข้อมือท่านแล้วก็ล้างน้ำอบน้ำหอมท่านก็เป็นอันเสร็จพิธีกรรมในวันนี้พิธีกรรมอัญเชิญก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะแม่แล้วถ้าท่านให้ถูกก็ทุกๆ15วันแม่ครูก็จะมาทำพิธีขอท่านหนึ่งครั้ง
ครับ
ทุกๆ15วัน อย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว ท่านสื่อกับแม่ครูนี่บอกว่าท่านชื่ออะไรครับ
ท่านชื่อว่าเจ้าย่าทิพย์ เจ้าย่าอะไรเจ้าย่าทิพยาภาหรือเปล่า
ทิพยาภา
จิบ
เจ้าย่าอะไรนะครับ
ทิพยาภา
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 ทิพธารา
ทิพยาภา
ไม่ใช่ได้ยิน
แม่ตะเคียนทิพยาภา
เจ้าย่าอะไร
ทิพ
ทิพธารา
ทิพธารา
ยาภาเนี่ยแหละค่ะ
ทิพยาภา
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 ครับ
ผู้หญิงที่อ่อนโยนหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ทิพยาภาเนาะ
ตะเคียนทอง
ตะเคียนทองทิพยาภา
จะได้มา ไปอยู่ฝั่งโน้นนะที่ไปไหว้
ใช่ปู่ท่านให้กล้วยมาหวีหนึ่งท่านบอกว่าเอาไป มันเหมือนในความรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ข้างล่างมันมีพวกอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันเรือมันก็ล่มบ่อยอะท่าตรงนี้นะคะเขามาขึ้นแบบว่ามันจะมีพวกของพวกผ้าแพรอะไรอย่างเงี้ย
ทู เอา ออน
มาขึ้นมาคว่ำมาอะไรลงไหมกำไรเงินกำไรทองอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ครับ
แม่ครูเห็นภาพที่ว่าแม่ครูไปภูมิตรงนั้นน่ะ แล้วท่านก็ให้กล้วยแม่ครูมาหวีหนึ่งท่านก็เลยบอกว่าเอาไปรวยลูกก็ไม่รู้ว่ากล้วยน่ะมันมีกี่หวีมันมีกี่ลูกเพราะว่าแม่ครูไม่ได้นับไงคะ
ครับ ครับตอนขึ้นฝั่งนับได้15ลูกครับ
นับได้15ลูก
ครับ15ลูกกล้วย15ลูก
ตอนพายเรือกลับไงตอนพายเรือกลับแม่ครูชู1กับ5อยู่บนเรือ
จะมา อยู่บนเรือ
นะครับ ใช่ครับอยู่บนเรือ
มือด้วย เมื่อคืนนี้แม่ครูเจอดีใช่ไหมครับ
ทะเบียนรถ0073ทะเบียนรถ0073เด้อทะเบียนรถ
มีคนพิมพ์แล้ว
พิมพ์ให้เนี่ย ทะเบียนรถ0073
ทะเบียนรถ 0073 เด้อค่ะ
โอเค อะไร
ถอยมาจากคุยใหญ่